ไม่เสียแรงที่เป็นเครื่องฝึกของสถาบันโตเกียวมูลค่าหลายล้าน ให้ใช้งานฟรีอยู่ในศูนย์ฝึก ให้นักศึกษาได้ใช้ตามสะดวก ช่างทุ่มทุนจริงๆ ซูซิงมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เขามาทดสอบพลังด้วยงั้นเหรอ อาชีพของเขาไม่ใช่ว่าเป็นของเสียชื่อดังหรอกเหรอ หรือว่าเขาจะหาวิธีฝึกตนเจอแล้ว ที่นี่มีคนรู้จักฉันเยอะเกินไป ตอนนี้ยังเผยพลังที่แท้จริงไม่ได้เด็ดขาด ยังดีที่ฉันเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าแล้ว ซูซิงล่ะ ไม่รู้สิ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้เลย พวกเธอดูนั่นเร็ว ตรงนั้น เกิดอะไรขึ้น เม็ดยาแปลงโฉมนั้นหยิบผิด กลายเป็นเสริมความสวยไปซะงั้น ช่างเถอะ ขอแค่บังหน้าตาให้คนจำไม่ได้ก็พอแล้ว เริ่มการทดสอบตั้งแต่ระดับทองก่อน เครื่องฝึกพลังระดับทองคำนี่เหมือนจะไม่ค่อยทนต่อหมัดเลยนะ โอ้ ต่อยทีเดียวทำเครื่องฝึกพลังระดับทองคำระเบิด นั่นมันแรงตั้ง100 ตันเลยนะ รุ่นพี่คนนี้หน้าตาคุ้นๆ แต่ก็ไม่ค่อยคุ้น เขาเพิ่งทะลวงขึ้นสู่ระดับปรมาจารย์ แล้วแวะมาศูนย์ฝึกเพื่อมาถล่มพวกปลาซิวปลาสร้อยละมั้ง ระดับทองคำรับพลังของฉันไม่ไหว งั้นก็ไประดับปรมาจารย์เลย เอ๋ มาอีกแล้ว แม้แต่เครื่องฝึกระดับปรมาจารย์ก็ยังรับหมัดนี้ของเขาไม่ไหวเลย เครื่องในศูนย์ฝึกพวกนี้จะพอให้เขาพังได้หมดถึงแค่ไหนกันนะ ให้ตายเถอะ นี่มันทรัพย์สินส่วนกลางของโรงเรียนทั้งนั้น ถ้าฉันต่อยพังไปแบบนี้ต้องชดใช้ไหมเนี่ย ถ้าคิดตามอัตราเสื่อมราคา 10% ฉันก็คงจะต้องจ่าย โอ้พระเจ้า หมัดของรุ่นพี่เมื่อกี้พลังถึง 150,000 กิโลกรัม นี่เป็นตัวเลขที่มีแค่ผู้มีอาชีพระดับจอมปรมาจารย์สายพลังเท่านั้น ถึงจะทำได้เท่านั้นนะ ไม่พัง การทดสอบครั้งเดียวมันไม่แม่น ต้องทดสอบอีกหลายครั้ง จ้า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  พลังหมัดระดับนี้ยังสามารถปล่อยออกมาติดต่อกันได้หลายครั้ง โหดจริงๆ ดูเหมือนค่าที่วัดออกมาไม่ได้ผิดพลาดอะไร พลังของฉันในตอนนี้ก็คงอยู่ในระดับจอมปรมาจารย์แล้ว เมื่อกี้คนโหดคนนั้นจะว่าไป เขาอาจใช้ skill เพิ่มพลังอยู่หรือเปล่า แต่เครื่องทดสอบไม่ใช่ศัตรูจะใช้ skill ไปทำไมกัน ดังนั้นหมอนั่นน่าจะเพิ่มพลังทะลุขึ้นมา เลยมาทดสอบกำลังในศูนย์ฝึกมากกว่า พูดแบบนี้ก็แปลว่าในโรงเรียนของพวกเรา มีจอมปรมาจารย์คนใหม่โผล่มาอีกคนแล้ว เร็วๆเข้า เอาวิดีโอที่ถ่ายไว้ไปโพสต์ลงฟอรัมของโรงเรียน ถามเลยว่าเป็นเทพท่านไหนกันแน่ ฤทธิ์ยาของยาเม็ดเสริมสวยหมดแล้ว หน้าตาฉันก็กลับมาเป็นธรรมดา ไม่สะดุดตาอีกเหมือนเดิม แต่ตอนนี้ทำไมอยู่ขั้นหลี่ฟูจิ้งระดับ 9 ชั้น พลังถึงพอจะทะลุ300,000จินไปนิดเดียวเอง ไม่น่าถูกนี่นา ตอนอยู่ขั้นต้นกูจิ้งมหาสมบูรณ์ พลังของฉันก็แต่200,000กว่าจินแล้ว หรือว่าความแข็งแกร่งของขั้นหลี่ฟูจิ้งไม่ได้เด่นที่พละกำลัง แต่อยู่ที่อย่างอื่นกันแน่